อ่าสวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้ก็มีคู่เด็ด คู่ทีเด็ด อ่าในรอบสามทุ่มนะครับ ในลีกอาร์เจนตินารีเซิร์ฟนะครับรีเซิร์ฟลีกนะฮะหรืออาร์เจนตินาสำรองนะครับ ระหว่างทีมเวเลสซาฟิลสำรองและก็ตีเกสำรองนะฮะ จะเกิดสูงแรกได้อย่างไรไปฟังกันเลยครับอ่าก็คือสองสองทีมนี้ก็ เคยพบเจอกันนะครับสามนัดล่าสุดเนี่ย ก็มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสองนัดนะครับ แล้วก็เบเลสซาฟิลเองก็ชนะ สี่สอง นะครับเบเลสซาฟิลชนะ สองศูนย์ และก็ตีเกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนผลงานที่ผ่านมาของเบเลสซาฟิลเองนะครับ ก็เพิ่งไปชนะนะครับเซนทรัลกอร์โดบามา หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ชนะอาร์เซนอลซาเดดี้สำรองมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะ นิวเวลนะครับสำรองมา สองศูนย์ นะครับ ถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียว สำหรับเวเลสซาฟิลนี่ฟอร์มดีมากนะครับช่วงนี้ ส่วนตีเกสำรองเองก็ เพิ่งไปชนะกับโกดอยคูดมานะครับ สองศูนย์ แล้วก็ชนะฮารูกันนะครับ หนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับลานุส มา หนึ่งหนึ่ง นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้งสามนัดเลยนะครับ ส่วนเวเลสซาฟิลเองก็มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสองนัดนะครับล่าสุด แต่ว่าคิดว่าวันนี้น่าจะสู้สู้กันเต็มที่นะฮะ คิดว่าน่าจะสู้นะฮะ ส่วนทีมไหนต่อนะครับ ก็คือ เวเลสซาฟิลนะครับ ต่อที่หนึ่งลูกนะครับ วันนี้จากราคาไหลขึ้นจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะ แล้วก็ ราคาน้ำฝั่งเวเลสซาฟิลนะฮะ มาที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ไหลขึ้นจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ฝั่งตีเกก็ จาก หนึ่งจุดศูนย์ห้า มาเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ แสดงว่าวันนี้ทีมเยือนน่าจะมีทีเด็ดอะไรมาสู้สักอย่างนะครับ เพราะว่าราคามันไหลไปทางฝั่ง ทีมเยือนซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ราคาพู หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เองก็เหมือนกันนะครับ ก็มาทางทางฝั่งเจ้าบ้านนะฮะ ฝั่งทางเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ ทางทางฝั่งทีมเยือน สี่จุดเจ็ดห้า แบบนี้นะฮะ แบบนี้คิดว่าน่าจะชนะกันที่หนึ่งลูกนะครับ เพราะว่าดูจากราคาต่อแล้วอ่ะ เพราะว่าราคาฝั่งต่อมันมันเยอะนะฮะ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ แสดงว่าน่าจะไม่เกินหนึ่งลูกนะฮะ น่าจะชนะกันที่หนึ่งลูกนะครับ จากการคาดสกอร์นะฮะ ส่วน สูงเต็มเกมนะครับ ก็ไหลขึ้นจาก สองจุดห้า เป็น สองจุดห้า ควบสามนะครับ แต่ว่าราคาน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ คิดว่าคู่นี้น่าจะไม่เกินสามลูก น่าจะจบที่สกอร์ หนึ่งหนึ่ง หรือ สองหนึ่ง นะครับ คิดว่าน่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง หรือ ชาวบ้านชนะแค่หนึ่งลูกเป็น สองหนึ่ง นะครับ จากสกอร์ที่คาดไว้นะครับ ส่วนครึ่งแรกเองก็เปิดมาแค่หนึ่งลูกเองนะครับ มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสที่จะเกิดหนึ่งลูกในครึ่งแรก หรืออาจจะมีสองลูกในครึ่งแรกเลย อาจครึ่งหลังอาจจะ มีอีกหนึ่งประตูนะครับเจ้าบ้านอาจจะเบียดชนะที่หนึ่งประตูนะคะ คิดว่านะครับคดคิดว่าทั้งเกมเกมนี้น่าจะมีแค่สามประตูแล้วก็ในครึ่งแรกหนึ่งประตูแล้วก็ครึ่งหลัง นะครับอาจจะมีอีกหนึ่งประตูแต่ว่าครึ่งแรกต้องลุ้นลูกที่สองนะครับเพราะว่า ราคาน้ำมันมันสวยดีนะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เองแล้วก็ฝั่งต่ำแค่ หนึ่งจุดศูนย์สาม มีโอกาสมากนะครับที่จะเป็นหนึ่งหรือสองลูกนะครับในครึ่งแรกนะครับแต่ว่าต้องกันต้องไปลุ้นนะฮะต้องไปลุ้นอีกทีในรอบสามทุ่มนะครับอาจจะในลีกอาร์เจนตินาสำรองนะฮะเบลิสซาฟิลแล้วก็ทีเกสำรองครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ